มาสู่ Facebook ปูจิตรกรบุษบากันบ้างครับ Facebook ปูจิตรกรบุษบาตอบคำถามคำถามหนึ่ง ที่มีคนมาถามว่า กาเบอร์ 27 อภิสิทธิ์ก็ไม่ได้เป็นนายก ทำไมยังจะเลือกอีกล่ะคะ มาครับ มาฟังคำตอบกันครับ ผมตอบไว้ใน Facebook ปูจิตรกรบุษบาว่าผมไม่ได้กาเบอร์ 27 พรรคประชาธิปัตย์ เพื่อให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ผมกาเพื่อ ยืนยันว่าบ้านเมืองต้องการการเมืองสุจริต การเมืองที่ผ่านมาผลัดกันเกาหลังมากเกินไป ไม่ตรวจสอบกันอย่างจริงจังจนระบบเละเทะ เช่นกรณีที่ดินอัลไพน์ กรณีเขากระโดงกรณีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ กรณียึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์กรณีตั๋ว PN อุ๊งอิ๊ง กรณีมีรูปถ่ายกับสแกมเมอร์ กรณีไปเป็นสักขีพยานแก๊งสแกนม่านตาที่สิงคโปร์ กรณีจะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตกรณี Entertainment Complex ที่มีคาสิโนเป็นต้น ยามเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันก็วางเฉยเสียไม่ตรวจสอบไม่เอาผิดไม่ทำให้กระจ่างไม่ทำให้ถูกต้อง พรรคร่วมรัฐบาลไม่กล้ายืนยันความถูกผิดเสพติดเก้าอี้เช่นกรณีคลิปเสียงอังเคิล พรรคฝ่ายค้านล่ะ ก็แค่บ้าน้ำลายผลิตวาทกรรมเอาเทพไปวันๆ ไม่ไปถึงการถอดถอนลงโทษและเอาผิด เช่นกรณีชั้น 14 ที่พรรคส้มโดยหมอเก่งวายโยอภิปรายในสภาแล้วก็หยุดแค่นั้น กรณีตั๋ว PN อุ๊งอิ๊งที่วิโรจน์อภิปรายในสภาก็ไม่เอาผิดให้ถึงที่สุดหยุดอยู่แค่การอภิปราย หรือเมื่ออุ๊งอิ๊งหลุดจากเก้าอี้เพราะศาลตัดสินว่ามีพฤติกรรมฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง ทั้งพรรคร่วมรัฐบาลเดิมและไอ้ฝ่ายค้านกำมะลอก็ไม่เดินหน้าต่อเพื่อนำไปสู่การตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างที่ควรต้องเป็น พอกันทีครับ สำหรับสภาที่สบตากันแล้วยิ้มมุมปาก พอกันทีครับสภาโรงละครโรงยี่เก สภาที่เอาแต่ยื้อเวลาที่จะทำให้ความถูกต้องปรากฏ ประเทศและสภาจึงต้องมีสัญญาณกันขโมย ต้องมีกล้องวงจรปิด ต้องมี safety cut ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด การเมืองต้องมีระบบถ่วงดุลอำนาจและคานอำนาจอย่างแท้จริง เป็นการเมืองสุจริต เป็นสภาสุจริต เป็นครม.สุจริต ประเทศจะต้องปลอดภัย การใช้อำนาจจะต้องโปร่งใส การใช้งบประมาณแผ่นดินจะต้องสุจริตและคุ้มค่า หลักการที่ถูกต้องจะต้องได้รับการรักษาและยืนยันอย่างกล้าหาญ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพิสูจน์ตนเองมาตลอดชีวิตว่ามีความกล้าหาญทางจริยธรรมอย่างเห็นได้ชัด มีสัจจะวาจา รักษาความถูกต้อง ไม่มีประโยชน์ส่วนตัวหรือประโยชน์ทับซ้อนทางการเมือง เวลานี้พรรคประชาธิปัตย์มีมอก.มาร์คอ้อกรเป็นมาตรฐานอุดมการณ์ อภิสิทธิ์เคร่งครัดอุดมการณ์การเมืองสุจริต อ้อ ดร.การดีเป็นนักคิดนักปฏิบัติเท่าทันยุคดิจิทัล ก่อนเป็นนักการเงินการคลังที่ไม่เอาเงินประเทศไปเล่นขายข้าวแกงไปเล่นพนันไปล่อซื้อคะแนนนิยม เขาทั้งสามคนล้วนเป็นคนตรงไปตรงมา และยังมีชวนหลีกภัยที่จะช่วยรักษาสภาให้สุจริตและน่าเลื่อมใส บ้านเมืองที่ดีไม่ใช่การเทคะแนนให้ใครโดยปราศจากการติดตั้งระบบควบคุมความสมดุล ผมจึงกาเบอร์ 27 พรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เพื่อขัดขวางอนุทินไม่ให้เป็นนายกหรือกลัวอนุทินจะแพ้พรรคส้มแล้วรีบเทคะแนนโดยไม่เลือกคนที่จะเป็นผู้แทนในเขตของผมเลยว่าเป็นใคร ผมนั้นเชื่อ 1,000,000% ครับว่าอนุทินได้เป็นนายกแน่ๆและท่านจะเป็นนายกที่ดี เพียงแต่ท่านจะถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องประนีประนอมเกลี่ยประโยชน์ผ่อนหนักผ่อนเบาออมมือและกระจายโอกาสให้แก่มุ้งต่างๆที่ซื้อตั๋วแล้วทำวีซ่าแล้วเข้าไปรวมและไปรอเป็นรัฐมนตรีกันอยู่ในพรรคแล้ว ยังไม่รวมพรรคอื่นที่ต้องเชิญมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลอีก ท่านผู้ชมครับ ผมไม่เชื่อเรื่องแลนด์สไลด์ อย่างไรเสียก็ต้องเป็นรัฐบาลผสม ไม่ว่าส้มนำหรือน้ำเงินนำเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล พวกเขาจะขาดสีแดงไม่ได้ ผมไม่ไว้ใจสีแดง และผมเห็นการอยู่ร่วมกันระหว่างแดงน้ำเงิน และเมื่อแยกกันพอน้ำเงินเป็นรัฐบาลและแดงเป็นฝ่ายค้านผมก็เห็นมาแล้ว เช่นเดียวกับที่เห็นความสัมพันธ์แบบส้มอมน้ำเงิน ผมจึงต้องเลือกและจะเลือก อภิสิทธิ์กับพรรคประชาธิปัตย์ให้มากพอ เพื่อไปเป็นสายดิน ไปเป็นกล้องวงจรปิด ไปเป็นสัญญาณกันขโมยให้ประเทศ ประเทศจะรุ่งเรืองถ้าการเมืองสุจริต อภิสิทธิ์ไม่ได้หวนกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพื่อจะมีกำไร เขาแค่กลับมาเพื่อเอาหลักของบ้านเมืองและหลักของการเมืองกลับมา เอาความน่าเชื่อถือของประเทศจากการเมืองที่โปร่งใส ไม่มีประโยชน์ของใครในรัฐบาลต้องมาก่อน แต่ประเทศต้องมาก่อน เศรษฐกิจต้องได้รับการปรับปรุง สังคมสูงวัยต้องได้รับการดูแล เด็กเกิดใหม่และวัยทำงานต้องได้รับการโอบอุ้มให้มีกำลังที่จะค้ำยันประเทศ เศรษฐกิจรูปแบบใหม่ๆจะต้องได้รับการเริ่มต้น มอมาร์กจึงต้องมีอและกอคืออ้อและกรมาด้วย แถมยังมีออาร์ตวีรพงศ์ประภาอดีตผู้แทนการค้าไทยคนรุ่นใหม่ที่คล่องแคล่วและมีอุดมการณ์สุจริตมาร่วมคิดร่วมทำด้วย ประชาธิปัตย์ไม่มีพลังทางการเมืองในเวลานี้มากพอที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรอกครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะแย่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไปจากใคร แต่มีพลังและสติปัญญาเหลือเฟือที่จะช่วยประชาชนและประเทศชาติกำกับทิศทางของการเมืองและเศรษฐกิจให้สุจริตและโปร่งใส กำกับธรรมาภิบาลและหลักนิติรัฐนิติธรรมให้เป็นหัวใจของการบังคับใช้กฎหมายและการใช้อำนาจ ไม่ว่าประชาธิปัตย์จะอยู่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคร่วมฝ่ายค้าน เขาจะช่วยกำกับสิ่งเหล่านี้ให้สุจริตอยู่เสมอ ผมจึงยินดีที่จะกาเบอร์ 27 เพราะเป็นหลักประกันเหมือนผมซื้อประกันให้แก่บ้านเมืองที่ผมรัก ผมไม่คิดจะเปลี่ยนคนขับที่ชื่ออนุทิน และเครื่องบินที่มีกัปตันชื่ออนุทินต้องบินได้จนถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ผมเพียงแต่จะซื้อกรมธรรม์ประชาธิปัตย์โดยไม่ลังเลเลย เพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าโดยไม่เกี้ยเสียกัน ถ้าคุณเห็นด้วยมาช่วยกันซื้อกรมธรรม์เพิ่มเพื่อให้วงเงินประกันเพียงพอที่จะคุ้มครองประเทศของเราด้วยกันนะครับ ให้พรรคประชาธิปัตย์มีสสในสภามากพอที่จะตรวจสอบและถ่วงดุลได้อย่างมีพลังไปด้วยกัน เพื่อบ้านเมืองของเรา ประเทศจะรุ่งเรืองถ้าอำนาจทางการเมืองมีระบบตรวจสอบที่สมดุล นี่คือการตอบคำถามว่ากาเบอร์ 27 อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กาไปก็ไม่เป็นนายกทำไมยังจะต้องกากันอีกล่ะคะ ติดตั้งระบบตรวจสอบครับ นักการเมืองไปผสมปนเปกันเยอะ จนต้องประนีประนอมกัน และสภาก็เละเทะอย่างที่เป็นมา และการเมืองก็เละเทะอย่างที่เป็นมา ขนาดมีคลิปอังเคิลออกมาแล้วพรรคการเมืองบางพรรคที่คุณเคยฝากผีฝากไข้ยังนั่งเป็นบื้อเป็นใบ้เป็นพระเตมีใบ้ และเวลานี้มาเล่นบทชัดเจนชัดเจน ใครจะเชื่อ ที่ผ่านมาไม่เคยชัดเจน มาชัดเจนอะไรเอาวันนี้ มาชัดเจนอะไรเอาวันนี้ก่อน